งานไทยมาเลไบค์วีคครั้งที่หนึ่งค่ะ เห็นว่าปิดฉากลงอย่างสวยงามนะคะสำหรับงานไทยมาเลไบค์วีคครั้งที่หนึ่งกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้มาเลเซียค่ะ งานไทยมาเลไบค์วีคครั้งนี้นะคะภาคเอกชนเขาจับมือจัดขึ้นที่บริเวณลานโรงแรม JLT หมู่ที่7ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เพื่อที่จะสร้างสีสันกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับเมืองชายแดน โดยมีไบเกอร์ชาวไทยรวมถึงประเทศมาเลเซียเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากค่ะ ตลอดการจัดงานนะคะมีตรวจคนเข้าเมืองสงขลาปรังเบซ่าก็เปิดเผยค่ะว่ามีไบเกอร์รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เริ่มเดินทางเข้ามาตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็คือ 17 สิงหาคม เพื่อที่จะร่วมงานในวันที่ 18 และก็ 19 สิงหาคม บางส่วนก็ได้เดินทางไปเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่โดยเดินทางผ่านด่านปะดังเบซ่าและก็ด่านสะเดารวมว่า 20,000 คน ส่งผลให้โรงแรมเทพักในพื้นที่เนี่ยมีผู้เข้าพักเต็มไล่แห้งเลยค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการโรงแรมบางรายก็บอกนะคะว่าการจัดงานครั้งนี้ทำให้โรงแรมเนี่ยมีอัตราค่าพักของนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 20% ค่ะส่งผลให้ทางห้องพักเต็มร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆมีลูกค้าชาวไบเกอร์เนี่ยไปบริการเป็นจำนวนมากนะคะก็นับว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จเกินคาดหมายทั้งยังได้กระจายกำไรให้กับผู้ประกอบการธุรกิจอื่นๆในพื้นที่อย่างเห็นได้ชัดโดยมองว่าครั้งนี้น่าจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะถ้าอยากให้ดีเนี่ยก็อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนของการจัดงานด้วยนั่นเองค่ะนี่
อืม นี่มาแลกกันว่า
ครั้งแรกกันนะ
ค่ะครั้งต่อไปเนี่ยนั่นแหละถ้าให้ภาครัฐเข้ามารวมด้วยก็จะอาจจะจัดให้ได้ยิ่งใหญ่กว่านี้อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ
ใช
รายได้จะได้กระจายไปในพื้นที่ให้มากขึ้นด้วยค่ะ
่ นี่นอกเหนือจากชาวไบเกอร์จะได้มาสนุกสนานแล้วก็จะเห็นว่ามีบรรดานักร้องศิลปินนะคะมารวมกันสร้างความสุขก็สร้างสีสันให้บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
อืม ค่ะ